สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมือนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโขกเขาป่าคือเก่าเด้อค่ะเด้อหาเห็ดเนาะค่ะเนาะคันบ่หาก็บ่ได้กิน อันคลิปประจำวันที่สองกรกฎาคมหกสี่มาพอเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม มาหมองเก่าของของหมู่บ้านนี่ครับ
แต่บงนี้บ่ได้ย่างมา โอ้ยเกือบใจขาด
ก็ มือนี้มาสียางสียางมือที่ว่าหมู่บ้านนี่บ่ได้ยางเด้อพี่น้องยางหมองบ่ได้ยาง
หอมเหี่ยง
จังสี่ละครับหอม
แบบนี้หอม ผุ่นอีกดอกหนึ่ง
ใส่อีกดอกหนึ่งไปครับไปเบิ่งเลย
เออ
หันหมู่บ้านนี่ยางมาหมองนี้ก็สิได้คือกันล่ะครับ
น้ำเล็บแมว โอ้ยนี่กำลังส่งกินปล่อยสปอร์แล้ว
นี่ อันนี้หอมแห้งนี่
นี่
เก็บไปหมู่บ้านนี่โอ้ยหอมน้ำกระตานี่หอมจนไปหอดบ้านพี่น้องแล้วก็ เก็บเห็ดออกจากกระตาใส่ถาดไว้นี่หอม
แบบนี้แหละเขาว่าค้างคืนเนี่ย จะเจอแมน
เอาออกเอาออก
หอมแห้ง
อืม
เห็ดไข่
นี่ มาแล้วครับสองดอกแรกแหกหมันครับ
โอ้หอมแห้งค่ะ
ก็บ่อยากว่าสิว่าอัน มันอาจสิบ่คือมื้อวานนี่ดอกพี่น้องเพราะว่า
บ่แน่เด้อ
ยางแตะหม่องที่บ่ได้ยางแต่ก็บ่แน่ครับ
อาจขาดจะเป็นของเฮา
ครับ เฮ็ดนี่ค่าสิเป็นของผู้ใดก็เป็นของผู้นั้นล่ะพี่น้องมันก็รอถ่ายเข้ามาเอาอยู่หั่นล่ะ
ที่อยู่ในส
ไปครับไปลุ้นกันครับ
ที่อยู่ในสภาพใดก็ตาม เห็ดปวก โอ้โอ้ย ใส่น้อง อุ้ย โอ้สามเถาะหากมันข้าเขียว ไข่เขียวมาแล้ว
อ๋อ ดอกนี่ก็งามคือกันครับพี่น้อง นี่ สวยงาม เห็ดเพาะครับ
ได้แล้วแหละกับหนึ่ง
มันแก่บ่เหรอเฮ้ย
บัวใส่กระตาไป
นะขนไป
อืม นี่เลยเสียบ
นะ
อืม
มีแต่เห็ดเพาะ
หนัง ยัง ยัง
<laughs> มีแต่เห็ดเพาะยังวะแต่ว่า บ่รู้ว่ามันเกิดจังไดพี่น้องมันเกิดว่ามันแตกมันเฒ่า
ดินบ่แตกดินมันบ่แตกคือ
บ่ฮู้ว่าสิเอามันแบบใด
เวลาโก้ยหาแท้ๆก็บ่พอ
บ่พอ
เพราะว่าเขาได้ละแหลกกำหนึ่งเฮ็ดพอหนัง
เออเอาหลายๆให้มันได้จักสิบกรัม
บ่ได้ทาย
นี่พี่น้องมันเฒ่า หลายหม่องครับเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นหม่องเป็นหม่องเต็มอยู่ ต้องบ่ได้มัน
คันบ่ ขี้ดินเออฝนสะ
เห็ดหยังเหรอเฮ้ย
นะ
อ๋อเห็ดไข่คือเก่าอู้ดอกนี่งามพี่น้อง
งาม เขาทางพิษให้เขาทางถือ ไทยละหมู
นี่ดอกเดียวพี่น้อง เอาเก็บเลยครับ สวยงามครับดอกนี้ โอ้เต่งตึง อวบอัน เน่นเน่น
แดง
เห็ดแดงเราก็เอา
เอาเบิดแหละ มาข้างข้าง
เอาอีกแล้วข้างทางอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ดอกสวยดอกงาม
หอมพึงพึงเลย
นี่แหละครับ จุดที่คนมองข้ามจุดที่คนมองผ่าน ก็คือหาเห็ดข้างทางนี่แหละพี่น้อง
บอเขาขี่รถไฟเขาสิมาเหลียวเห็ด
นอนถ่าเลยพี่น้อง
คือนอนคักนอนแน่แท้ อู้
เออ
แบบหอมหอม
หอมแห้งลักษณะนี่ พออีกแล้วครับสองดอกพี่น้อง สาวเจยกับพ่ออยู่ฟังพุ่นถ่าผมอยู่ นี่ครับ งามๆเลยดอกนี่ อือ พุ่นครับอีกดอกหนึงไปมึงพี่น้อง นี่ครับ นี่ เอาได้คือเก่าพี่น้องงามๆเลย
มา โอ้ นั่งทางเฮ็ดมันบานอยู่นี่
เอา
ปล่อยเธอละดอกเด้อ นี่มาเบิ่งดอกของข่อยนะ
ใส่
นี่
โอ้ย ดอกนี้คืออองตองงามแต่ว่าพี่น้อง
ตรงที่คุณเห็น
บ่ได้ล่มดินี่
นอนซื่อๆ
ครับ โอ้
โอ้กล่อง ข้างามใหม่ อืม
<laughs>
มันนี่ อาจจะพ่อปนอยู่นี่แหละ
สวยงาม นี่ครับอีกดอกหนึ่งสวยๆครับ
สวยไปเบิด
สวยไปเบิดเหรอพี่น้องมือนี่ สวยงามไปหมด อัปเดตกระตาครับผมสวยงาม เจอเจอกันอีกดอกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม เห็นนะเฮ้ย
เห็นแหละแต่ของยางมันหนึ่งคือบ่เห็น
อุ้ยผม
ก็ย้อนดอกมันงามโพดคือบ่เห็น
โอ้ยผมยางคนละทางมาได้ โอ้ยสัมพ่อผมบ่เห็นล่ะ
จังซี่แหละหอม ของขี้หลายเลยบ่เหลียว
เหลียวคือกัน แต่ว่าสังสี่ล่ะแซ่บพี่น้อง
หอมแบบนี้
หอมแห้ง
อืม เดินขึ้นมา
<laughs> อันนี้ก็ย่างไก่ย่างไก่ตั้งแต่มื้อวานพุ่นนี่นี่ดอกนี่ นี่ผมมีผู้ใดเห็นนี่พี่น้อง ย่างห้อยเก่าของหมู่บ้านนี่ครับ ลองมาชมลองมาเยี่ยมมาเยือนมึง
มันต้องมีอยู่นั่นแหละเหลือหูเหลือตาอยู่หันแหละ
พ่ออีหลี เหลือครับ
เป็นไปบ่ได้ดอกสิเห็นสุดอก นี่
นี่อีกดอกหนึ่ง
นี่ดอกตู้
นะเดี๋ยวผมเก็บดอกนี่
ดอกนั้นงามบอกเดี๋ยวค่อยๆสิเก็บเอง
แน่จังสั่นวะ
เดี๋ยวสิได้เอง เดี๋ยว
นี่ครับ แดดส่องลงหมองนี้พอดีเลย
เดี๋ยวจะเห็น
<laughs> หมองนี้ย่างสามรอบครับว่างหันนี่ สุดท้ายเราก็พอคือเก่า
ยางเบิดอยู่ทั้งผ้า
คนตาดีเห็นคือเก่า ไปเมืองดอกตูมมันนี่พี่น้อง เออโอ้ยไม่ดีดขา
นี่ออก
ใส่
นี่ นี่
เอาเก็บ
ตุ้มกับสิบ้านแบงนั่นแหละ ถากมันกิน
<laughs> นี่แต่ดอกยางกายไหมพี่น้องยางกลับมากก็ได้ ต้องสังเกตอีหลีครับ นี่ สีงามเนาะมีแต่อันเดียวอ้อยต่อย
นี่ท่านเห็นขาวอยู่เห็นขาวสองดอก
แม่นหยังอีกเฮ้ย
มาเบิงมาเบิง คันผาดดอกนี่ไปเสียใจแท้
นะ
เมื่อกี้เจ้าของยางมาจะได้จังบ่เห็นเลยนี่มา ดอกบักยางงามๆอ้อหล่าเบิง
ใส่แล้วไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
มา
นี่นะ
อืม
โอ้ย
ใบไม้โอบไว้อยู่นี่
มันก็โอ้ยเป็นหยังคือมักตีกล้อง
อืมมันก็ถือวิภาธรรมดาแหละ
ดอกตูมครับพี่น้อง มาเมื่อวานนี่บ่พอพี่น้องเอ้ยแต่เสียดาย ได้แต่ขาครับพี่ดอกหนึ่ง เหลือจากเมื่อวานนี่นี่พี่น้องบ่เห็น นี่ครับ นี่ โอ้ยนี่เห็ดแดง เอาคือเก่าเหรอพี่น้อง นี่ครับ
หาแสบเลาะทาง
อุ้ย
แล้วจะดอกนี่
อุ้ยเห็ดไข่ขาวนี่ครับพี่น้องที่ผมบอกลักษณะหมู่บ้านนี่ เห็ดไข่ขาว นี่ครับมึงดอกนี้ดีกว่ามันจังสีชัดเจนนี่ครับ สีของเขาจะไม่ออกสีเขียวๆอ่อนๆสีเหลืองๆอันนี้เขียวเข้มนี่พี่น้อง
เนี่ยจักว่าขาวจักว่าเขียวจักว่าจังได
เอาเพิ่นเพิ่นเข้าใจอยู่เห็ดไข่ขาวนี่สี สีเขียวมันสีเขียวเข้ม
ขาวเลยก็มี
ขาวเลยมันดอกบานแล้ว
โอ้
เนาะพี่น้องเข้าใจอยู่เนาะ รุบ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 เอาโลด
จักอีหยังเห็นหยัง
อันนี้เห็ดไข่ขาวครับ
เห็นบ่
ชั่ว
ไข่ขาวอีดี ก็เลยว่าจะเฮ็ดข้าวเปียก
โอ้ยสายตาผมเนาะขักก็เยี่ยวผมดิ
โอ้ย
นี่ครับ
เห็ดไข่เหลือง
เห็ดไข่เหลืองเห็ดไข่เขียว
เหลืองเขียว
สวยงามพูนดอกนึงพี่น้องดอกตูม
ค่ะ โอ้ยมีด มีดยากมาก
เอาไปทับเห็ดให้มันมุนหมดซะ มีดนั่น สวยงามครับผม
อ่า
เออดอกนี้ก็งามพี่น้อง
งามไปก่อนละจ้า
โอ้ดอกนี้เดี๋ยวผมขอภาพนิ่งนะดอกนี้
บอบอบอ <laughs> ตกนี่จะมาเอาผ่านนิ่งจังได
เอาได้คือกันครับงามคือเก่า
เชี่ยวเลขติ บอ
เลขเลขผมตรวจแล้วของผมมือว่านนี่ครับ
<laughs> บอ
น่าน่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลพะนะ
<laughs> บอสวยพอโต
โอ้ย ก็บอกว่ายินดีด้วยยังสิเนาะ
อืม
ดอกที่สองครับ
เอาแหละมันบ่ห่าง
อยู่ใกล้ๆกันแหละครับเพราะว่าเพิ่นออกเป็นหมู่
เฮ็ดอันนี้บ่ห่างกันปานใดเลยแดง
จะออกเป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นเหล่ากัน
อย่างไรก็แค่สองดอกสามดอก
นี่ครับหมู่บ่ใหญ่คือยังโพ่นไส้พี่น้อง
พี่ดอกนึงมาเลย
ฮะมีอีกติ
มา
ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง
อืม บ่ต้องอะไรเลยบ่ต้องตัดขาเลยตัดน้อย
ไปครับ ต่อไปเลยครับดอกที่สาม
ๆสี่ใส่น้อยนี่
นี่ ดอกที่สี่มีบ่
ดอก
อุ้ยดอกนี้มนลิงคิงเลย
เออคันว่ามุ่นจะสีไข่แน่ พ่อทาย
เอา เอาเก็บภาพนิ่งแล้วครับเอาเลยมานี่ เรียบร้อยโรงเรียนจีน สวยงาม ประทับใจอีกคลิปครับผม มาพี่ดอกที่สี่ นี่ มึงไหนมึงข้างยางไหม ดอกที่สามคือดอกที่สี่ก่อน
ที่
ดอกที่สี่ครับ บางเทื่อก็ลงหน้าลงหลังพี่น้องเออ นี่
คือบ่ลงกินเผาเนี่ยสิได้จอย
อันอันนี้ลืมบ่ได้ครับ เพราะว่าท้องมันบอก <laughs> มาพี่ดอกที่ห้า
เนาะ อืม เออ อุ้ย
ดอกที่ห้าเราจะได้หรือเปล่าได้ครับได้ได้ได้
ได้
นี่
เขาปล่อยสปอร์ล่ะ ผู้ออก
อุ้ยเออคอออกรถว่าเป็นยังว่าเป็นยัง ดอกที่หกครับผมมูนี่
ดอกที่เจ็ดดอกที่แปดอยู่ผี มันเริ่ม
ที่แน่ๆเห็นแปดดอกครับ
มันเริ่มบ้านแห้งข้างๆ
แต่อีกสองดอกอยู่พุ่นนะ
เออ
นี่ครับ
เก็บไปฝากผู้สิทำเสืออยู่
ดอกที่เจ็ด
ดอกที่แปด
ดอกที่แปด เก่าอยู่ใส่เนาะ
หาเบิ่ง
มาเด้อเก่าเอ้ย
ดอกที่เก้าเป้งแซงเลย
เสยมันบ่แม่น
ก็มันอยู่อุ้มเดียวกันตรงนี้เนาะ
บ่คนละพอคนละแม่อันนี้
อืม
ถ้าสีแบบนี้ อ่าสรุปแล้วแปดดอกครับมู่ว่าหัน เฮ้ย ในที่สุดผมก็เห็นดอกที่เก้า
งามบ่
งามอยู่ นี่แหละครับเบื้องนี่ว่าหัน นี่เบื้องนี่
หาดีๆมันดีนั่น
แปดดอก
ไม่
นี่ครับ
โอ้ยดี
นี่ดอกที่เก้าว่ามันสิได้แปดดอก
เป็นบ่าวเป็นสาว
นี่ เปรียบเทียบซ้ำคนก็สิประมาณ สิบหกสิบห้าสิบหก
บ่อนุบาล
ดิเธอ เธอถือกินนะ
เออ
เธอถือกินแต่ว่าผมเห็นดอกเลย
นะโอ้ยงามเนาะ
ครับ นี่ดอกนี่งามแห้งพี่น้อง
บอกเขาว่ามัน ก็นานะนะ เมื่อวานอุ้มนั่นมันออกอยู่ดอกเดียว
มา เอาเฝ้าเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้น
ปกติสิได้ เออก็ยิบมีดอยู่
อ๋องตองเลยดอกนี่พี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ นี่
อืมสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
รุ่นนี้ครับบ่มีหมองตีครับมีแต่เป็นตะบายเป็นตะโอ้ยเป็นตะลูปเป็นตะค่ำคืออย่างนี้
ฮึม
เอาให้เบิ่งได้พี่น้อง
อืมอืม
ไก่เต็มแล้วพี่น้อง
โอเคเอา
มีแต่เห็ดไข่ล้วนๆมีเห็ดแดงปนมาสองดอก
โอเค
เห็ดดินดอกงามๆครับถ้าดอกงามนี่เอาอยู่
เป็นไข่ขาวพี่น้อง อืม งามเนาะ
งามครับ
ดอกตูม
ดอกตูมเห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
ความจริงดอกบานแหละมันหอมกว่าตูมแต่คนหัก
แมน
อยากตูมตูม เห็นบ่ แดงครบ นี่ เห็ดไข่
งามอยู่เนาะด้อกนี้เนาะ
โอ ยเกือบเขาหยาดนี่ นิดน้อยๆก็หยาดเลยเฮ้านี่แหละหยาดเขา
กินมือเดียวดินี่ กินมือเดียวก็หักเปาะเลยล่ะนี่
นี่ เฮ็ดยังไงขี้พ่นสวด
เห็ดเพาะหนังครับผม
น่ะ ไหน คือบ่เอาไม้เคลียร์นี่มีเคลียร์เบิ้ง
หือ
ใส่
มันบ่เห็นหน่วยฟู่ถ้าเห็นหน่วยฟู่นี่เคลียร์ได้อีกเลย
ตอนนี้แหละค่ะพี่น้องพ่อแล้วเมื่อยแล้วสิไปเหือนละ พอดีมีงานเข้า เดี๋ยวไปส่งครีมเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะสำหรับหาเห็ดมือนี่ได้แต่เห็ดไข่ล้วนๆเห็ดแดงสองดอก ทุกทีไปเพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับผม คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พอกันคลิปหน้าครับผม